สวัสดีจ้าวันนี้เราจะปอกลูกแพรด้วยเครื่องปอกนะคะ เพื่อที่จะอบแห้ง คุณเลมโบ้เอามาจากไหนไม่รู้ ดูเหมือนเขาจะสุกนะ แต่แข็งค่ะ แข็งก็ นี่ก็แข็งจ้ะ แต่มันคงหนาวนะ เริ่มเปลี่ยนสีแข็งแล้วก็กรอบ รสชาติเหมือนสาลี่เลยค่ะ ไม่เหมือนของเรานะ ของเรานกกินหมดแล้วจ้ะ อันนี้คือปอกด้วยมือนะหอมจะเอาไปเข้าตู้เย็นไว้ ทานเล่นๆกรอบๆนะคะ นี่ค่ะเครื่องมือปอก แอปเปิลแล้วก็สาลี่นี่แหละค่ะ นี่เป็นน้ำเปล่านะ ใส่เกลือลงไปจ้ะ เวลาอบมาแล้วมันจะได้ เค็มๆนิดๆนะ อย่างที่เคยทำค่ะ ส่วนนี้เป็นกระชอนนะ เราจุ่มในน้ำเกลือเสร็จแล้วก็เอาวางตรงนี้ เราก็จะเอามาเรียงใส่เครื่องอบนะคะ เครื่องอบของเรามีทั้งหมด 4 เตาจ้ะ โอ้ย หนาวจ้ะ อากาศหนาวเย็นเลยจ้ะ คลิปนี้ <laughs> ก็เป็นคลิปที่ต่อจากการเก็บเห็ดนี่แหละในเจ้าขี้เหร่อยู่นี่นะ จะออกข้างนอกหอมไม่ให้ออกจ้ะ รอพ่อ พ่อยังไม่กลับมาจาก ที่ทำงาน เดี๋ยวเรามาปอกไปพร้อมๆกันจ้ะพี่น้องจ๋าหอมหนาวหนาว แล้วเราก็เอาไปจุ่มในน้ำเกลือนะคะ จุ่มในน้ำเกลือแล้วก็ <coughs> เอาไปใส่กระชอนจ้ะ ฝนตก แล้วก็เสียบไปให้มันตรงกลางแกนมันนะคะ จุ่มในน้ำเกลือแล้วก็เอาขึ้นนะ เราดึงเอาส่วนที่มีเปลือกออกนะ เวลาอบแล้วมันก็จะดูสักๆนิดนึงจ้ะ จุ่มไปในน้ำเกลือ หลานชอบ ออลอนกับโนลาแย่งกัน พ่อ ไปเอามา น่าจะเอามาจากบ้านโทเบแหละ ตรงที่มันเป็นแหม่งแล้วก็ปาดออกนะ แกนเขาอยู่นี่นะ แอปเปิล ลูกแพรค่ะทำได้นะ บางคนเขาก็เอาไม้สอดเข้าไปแล้วก็ตากนะ แต่ว่าของเราใช้เตาอบเลยจ้ะ ลูกนี้มันดูเบี้ยวๆอะค่ะ แกนก็ออกไปแล้ว นี่เดียว <coughs> เราก็มาเรียงใส่เตาอบนะคะ เตาอบของเรามีทั้งหมด 4 เตานะคะ ฝนก็ตกหนาวหนาวจ้ะ ตอนนี้ได้ 4 เตาแล้วนะคะ ตอนนี้ทั้งหมด4เตาแล้วนะคะ เตาเล็ก2เตาใหญ่2จ้ะ กำลังปอกลูกแพรอีกกล่องหนึ่งนะคะ จะเอาไปเข้าตู้เย็นไว้ค่ะ ทานกรอบๆ แล้วมาดูค่ะ ปรากฏการณ์ธรรมชาติสวยงามมากพี่น้อง รุ้งกินน้ำค่ะ สีสดสวยมาก รวยๆรวยๆปัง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  ใครเห็นด้วยโชคดีมีความสุขนะคะ ครึ่งหนึ่งค่ะ โอ้ เห็นชัดๆหน่อย ชัดหน่อยจ้า ตอนนี้ก็คือยามค่ำนะ หู สีชัดเลย อีกด้านหนึ่งน่าจะโค้งไปไกลจ้ะ สีเหลือง ปนแสดเนาะ เห็นชัดไหมคะ อยู่ที่ ทุ่งหญ้าที่น้องวัวเขา เล็มหญ้าอยู่นะคะ แล้วด้านนี้ค่ะ โอ้โห ท้องฟ้าสวยมาก ฝนตกทั้งวันเลยค่ะ เจ้าขี้เหร่กับพ่อนอนอยู่หน้าทีวีจ้ะ หอมก็จะทำ ลูกแพรให้มันเรียบร้อย ด้านนี้จ้ะ หนาวเลย <laughs> โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ทำปอกลูกแพรนี่แหละให้ดูนะคะ แล้วก็เอาเข้าเตาอบ ก็คงอีก โอ้โห วันสองวันนั่นแหละถึงจะแห้งนะคะ ปกติเราจะใช้พลังงานแสงอาทิตย์ แต่ช่วงนี้ฝนตก เราก็ใช้ไฟบ้าน ทำไงได้ รวยๆ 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 ทุกท่านเลย โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ เอาไว้พบกันในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ